ช่วงนี้มาคุยกับคุณหมอสุรพงษ์สืบวงลีเกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มาตรการต่างๆรวมไปถึงการจัดการของภาครัฐหลังจากนี้ด้วยนะครับสวัสดีคุณหมอสุรพงษ์ครับ
สวัสดีครับ
หมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับผม
ะ
วันนี้เข้ามาเร็วๆเลยมีหลายคำถามเกิดขึ้นนะฮะ
ครับ อืม อืม
การอย่าตกบ้างละตัวเลขน้อยลงแล้วทำไมยังถูกขู่เป็น
ครับ
หรือ
รายวันแบบนี้
หรือพยายามที่จะหาความชอบธรรมในการอธิบาย
อืม เชื่อมโยง
อ่า
ว่ามันเคยมีคนติดใช่ไหมฮะที่ร้านตัดผมที่
หนึ่งเคส ที่อเมริกา
ต่างประเทศ
อเมริกา
อืม
อ่า
แล้วก็จะพยายามออกมาโยงให้ได้ว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้สูงมาก
แล้วก็เชื่อมโยงตัวเลขว่ามีโอกาสเสี่ยงร้อยกว่าคนเลย
อืม
อ่าอ่า
นะ จากร้านตัดผมเนี่ย
ครับครับ
อ่า
ก็
เอ๊ะเรื่องเรื่องเรื่องร้านตัดผมนี่เคลียร์หรือยังครับคุณหมอว่าติดจากที่ไหนกันแน่
คือณวันนี้นะฮะ
อ่าครับ
ค่ะ
ยังไม่ทราบว่าติดจากที่ไหน
อืม
เพราะว่าบอกว่าวันที่มาตัดผมเนี่ยเป็นวันที่เขามีอาการ
ครับ
มีอาการแล้ว
ไข้
อ๋อครับ
อืม
งั้นไม่ใช่ว่าเขามารับจากร้านตัดผม
อ่า
แต่ ที่ต้องคิดต่อไปว่าร้านตัดผมเนี่ยตรงนั้นจะไปแพร่เชื้อคนอื่นไหม
ค่ะ
ซึ่งเท่าที่ไปตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าทางร้านตัดผมเขา
อืม ครับ อืม
เตรียมการอย่างดีมีตั้งแต่มีเฟซชิลด์มีทุกคนใส่
อืม อืมอืม
หน้ากาก
หน้ากากหมด
ครับครับ
แอลกอฮอล์
แล้วก็ณวันที่เขาตัดผมเวลานั้นเนี่ยไม่มีใครตัดเลย
อืม อ๋อ
ค่ะ
คือเขาตัดอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีประเด็นว่าจะไปแพร่เชื้อต่อแต่ว่า
ครับ แพร่คนอื่นครับ
เพื่อความปลอดภัยเขาก็เลยบอกว่างั้นก็ให้พวกช่างในร้านเนี่ย
อืม อืม
กักตัว
ก็กักตัวก่อนสักสิบสี่วัน
อ่าครับครับ
แต่ณวันนี้ก็คือสรุปว่าไม่ใช่ติดจากร้านตัดผม
อืม
นั้นกรณีที่ไปอ้างประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย
อืมฮะ ครับ
คงอ้างไม่ได้อะเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ของเขาณวันนั้นคือยัง
ใช่
ค่ะ
ไง
อ่า
ใช่
เขาอาจจะประเภทมีการไม่ใส่หน้ากากก็ได้
หน้ากาก
อ่า
อืมฮะ
เพราะว่าปกติฝรั่งเขาไม่ได้ใส่หน้ากาก
นะฮะเพราะ
เขา
อยู่แล้ว
ดูเหมือนวันนี้
ว่ายน้ำกันแล้วค่ะ ต่างประเทศอะ
เพราะวันนี้ดูเหมือนจะ instigate ว่าแบบใส่หน้ากากก็ติดได้อะไรประมาณนี้พยายามจะ
อืม
อ๋อ
เน้นไปในลักษณะแบบนี้มากกว่า
ครับ
คือผมว่าถ้าบอกว่าใส่หน้ากากที่ติดได้นี่ต้องไปถามแล้วว่าคนที่พูดเนี่ยตกลงเข้าใจเรื่องทฤษฎีของการระบาดของโรคหรือเปล่านะครับ
นั่นแหละครับผมตั้งคำถามมาตั้งแต่วันแรก
คือเรายิ่งถ้ามาโยงว่าการมีพ.ร.ก.ฉุกเฉิน
ค่ะ
อืม
จำเป็นมาก
ครับ
ผมว่าวันนี้ผมเห็นคำอธิบายอยู่นะ
ครับผม
บอกว่าเนี่ยต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าคำอธิบายนั้นฟังไม่ขึ้น
ครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยพรบต่างๆที่มีอยู่จะกี่ฉบับก็ตามไอ้บอกว่าตั้งสี่สิบฉบับ
อืม
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
ก็ไม่เป็นไรนี่
อืม
ก็ใช้พรบสี่สิบฉบับแล้วก็บูรณาการกัน
ฮะ
อ่า
ถ้าเราอ้างว่าการมีพรบเยอะบูรณาการไม่ได้ต้องมีศบคต้องมีพรกฉุกเฉิน
ครับ อืมอืม
ถ้างั้นต่อไปทุกๆเรื่อง
อ่
ก็ต้องเป็นแบบนี้หม
มันก็
า
ด
ต้องอย่างนี้หรือเปล่า
อืมค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ฮะเขาพยายามจะไฮแจ็คคำว่าบูรณาการในแง่ของการทำงานในประชาธิปไตย
เป็นรวบอำนาจเผด็จการเข้ามา
อืม
โดยบอกว่าตอนนี้บูรณาการในความหมายของเขาคือต้องรวบหน้ามาอยู่ที่เขาเขาถึงจะบูรณาการได้
รวบอำนาจแล้วสั่งการที่เดียว นี่คือการบูร
มันมัน
อืม
ณาการ
สะท้อนอะไรสะท้อนว่าวิธีการทำงานปกติของท่านเนี่ยทำแล้วมีปัญหาคือท่านทำงานแล้วไม่ประสานสอดคล้องกันอ่ะ
อืม
อ่า
แล้วท่านก็เลยต้องอ้างกฎหมายฉบับนี้คือถ้าไปมองดูวิกฤตอื่นๆนะไม่ว่าที่ผ่านมาเรื่องซา
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
เรื่องไข้หวัดนก
ครับ
ค่ะ
เรื่องไข้หวัดสองพันเก้าหรือแม้แต่ตอนเรื่องสึนามิ
ค่ะ
เรื่องน้ำท่วม
อืม ครับ
ไม่เห็นมีพรกฉุกเฉินเลยสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เขายังทำงานกันได้แล้วก็ยิงตอนสึนามิที่ได้รับคำชมจากทั่วโลกตอนปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับ ครับ อืมฮะ
ไม่ต้องมีพรกฉุกเฉินแต่ว่ามันมีการเอาจริงเอาจังของหน่วยงานต่างๆและทั้งรัฐมนตรีด้วยรัฐมนตรีมหาดไทยไปอยู่ที่ภูเก็ตเลยเป็นเดือนรัฐมนตรีของ
อ่า ครับ อืม อืมฮะ
กระทรวงอื่นเนี่ยก็วิ่งกันผมอยู่ ไอ ซี ที ตอนนั้น
อืม
ก็วิ่งประสานเรื่องเกี่ยวกับไอ้พวกรถโมบายเอาลงไปข้างล่างอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นประเด็นว่าต้องมีพรกฉุกเฉินหรือ
อืมอืม ครับครับ
ค่ะ
ไม่ประเด็นคือคุณทำงานให้เป็นหรือเปล่า
ครับ ครับ อ๋อ ครับ ครับ เอ่อ ตอนนี้มีการตั้งข้อสังเกตเยอะเกี่ยวเรื่องของการสื่อสารจากศบคมาเนี่ยเอ่อ
ครับ
ที่ผ่านมาเราจะเห็นกันเยอะอยู่พอสมควรว่าเนี่ยมีกรณีนั้นเกิดขึ้นที่ประเทศนี้ประเทศไทยการ์ดอย่าตกนะ
ครับ
ต้องทำแบบนี้แบบนี้ แต่เราไม่ค่อยเห็นว่าเนี่ยประเทศนั้นเปิดโรงเรียนได้แล้วเขามีมาตรการเยอะแยะมากมายเราก็น่าจะเปิดโรงเรียนได้
ค่ะ อืม
หรือว่ามีมาตรการอื่นๆที่เป็นในแง่บวกที่จะทำให้คนกลับมาใช้ชีวิตได้ตาม
อืม
อืม
ปกติ
ค่ะ
ใช่
ไม่ค่อยมีเลยนะคุณหมอ
คือ ซึ่งถ้าหากไปพูดอย่างนั้นเนี่ยก็จะต่อพรกฉุกเฉินไม่ได้ไงฮะ
ไม่ได้
อ๋อ
<laughs> นั่นไง
เพราะว่าอย่าง
เหตุผลนี้เอง
อย่างของญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งณ
เหตุผลนี้เอง ค่ะ
อ่า
วันนี้เนี่ยเขายังมีผู้ป่วยใหม่นะฮะสามสิบเอ็ดคนมั้ง
ฮะ
ค่ะ
อ่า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 
ถ้าผมจำไม่ผิด เขาจะเตรียม สถานการณ์ฉุกเฉินในโตเกียวและในอีกสี่เมืองแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ทั้งทั้งที่ยังมีผู้ป่วยใหม่สามสิบเอ็ดคน
อืมฮะ
ของเราผู้ป่วยใหม่วันนี้คือสาม
สาม
แล้วสามเนี่ยก็คือมาจากต่างประเทศด้วยในประเทศไม่มีเลยเพราะฉะนั้นผมไม่เห็นประเด็นเลยว่าทำไมต้องมีการคงพรกฉุกเฉินต่อไป
อืม อืม
ดังนั้น
อืม
ที่มีความกังวลว่าอำนาจของพรกฉุกเฉินไม่ได้ใช้ควบคุมเพียงแค่ภาวะสุขภาพ ก็น่าจะเป็นข้อเท็จจริงบางส่วนใช่ไหมคุณหมอถ้าพูดอย่างนี้
คือมันห้ามไม่ได้อะที่จะให้คนคิดใช่
เพราะมัน มันกลายไป ไปคุกคามสิทธิและเสรีภาพของประชาชนในบางเรื่องเราอ่านข่าวในเบรกที่แล้วก็มีประชาชนบอกว่ามีการไปรังวัดที่ดินโครงการของรัฐต่างๆในช่วงที่มีพรกเนี่ยโดยที่ประชาชนไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วม
ครับ ครับ อืม อืมฮะ
ใช่ เพราะว่าพรกฉุกเฉินเนี่ยให้อำนาจไว้อย่างหนึ่งคือว่าไม่ต้องรับผิดชอบ
อืม
คือถ้าทำอะไรตามพรกฉุกเฉินเนี่ย
อืม
อืมอืม
ไม่สามารถจะไปฟ้องร้องเจ้าหน้าที่ที่
อ่า
ครับ
เป็นคน
อืม
นี่แหละ
เกี่ยวข้องได้
นี่แหละคือ
อ๋อ
อ๋อ
คีย์เออ
พอทำอะไรไปแล้วหมายถึงอนุมัติย้อนหลังเราไป
อาอา
อ่ะ
เอาเรื่องย้อนหลังก็ไม่ได้เพราะ
ไม่ได้ไม่ได้
เป็นเหมือนมาตราสี่สี่จำแรงอ่ะ
คงอยู่ในนี่ไง
อ่ะทำนอง
อืม
ประมาณนั้น
นั้น แล้วถ้าพรกฉุกเฉินมันวิเศษจริงเนี่ยผมอยากให้ใช้พรกฉุกเฉินในแง่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจสิ
อืม ครับ
อ่
อืม
ค่ะ
า
เยียวยาสิใช่ไหมเยียวยาที่วันนี้มันสับสนวุ่นวายไปหมดเนี่ย
อืมอืม ครับครับ
ค่ะ
ถ้าหากพรกฉุกเฉินมันบอกว่ามันสามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องโควิดได้โอ้เพราะว่ามีการบูรณาการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
อืม
เอามาใช้เรื่องการเยียวยา
อ่า
ครับ
ชาวบ้านดีไหม
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
โอ้ถ้าถ้าช่วยเยียวยาชาวบ้านได้ซึ่งก็ต้องถือว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นผลตามมาเป็นโรคแทรกซ้อนจาก
อืม
การที่เราป้องกันโควิด
อืม
ตรงนี้ก็น่าจะถือว่าอยู่ใน
ใช่
มาตรการที่ควรจะทำอ่ะ
อา
เนี่ยครับอยากจะ
ครับ
ค่ะ
สอบถามคุณหมอต่อเลยนะฮะไม่ใช่ในฐานะคุณหมอนะเป็นฐานะที่เคยอยู่เป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวงซึ่งมีความสำคัญต่อด้านเศรษฐกิจนะครับ
อืมครับ
ครับ
ต้องทำยังไงครับคุณหมอเพราะว่าหลายประเทศนี่เขาเริ่มที่จะใช้กระตุ้นเศรษฐกิจกันแล้วแต่บ้านเราเนี่ยวันนี้ท่านนายกออกโทรทัศน์มาก็ยังพูดเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่ ครับ
รับรู้ปัญหาแล้ว
รับรู้ปัญหาแต่ดูเหมือนช้ามากแล้วก็ยังจะเน้นไปในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องการระบาดของโรคเพียงอย่างเดียวเอาล่ะถ้าท่านคุณหมอจะแนะนำเนี่ยแนะนำว่าการกระตุ้นต้องเริ่มจากตรงไหนละณวันนี้
อืม ครับ
คือผมคิดว่าต้องเข้าใจปัญหาก่อนว่า
อ่า
ปัญหาเนี่ยมันแรงไหม
มันอยู่ตรงไหนบ้าง
ครับ
คือถ้ามองปัญหาไม่รุนแรงเนี่ยมันก็จะเหมือนอย่างตอนช่วงต้นปีที่เรามองว่าโควิดไม่รุนแรงแล้วเราก็อาจจะไม่ได้เตรียมการ
ค่ะ
ผมว่าวันนี้จะเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยก็คือว่ามองว่าเศรษฐกิจที่มันมีปัญหาเนี่ยมันไม่รุนแรงหรอก
อ่า
ครับ
อืมฮึ
เดี๋ยวก็ใส่เงินเงินเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้นเองซึ่งผมว่าณวันนี้ที่คนยังมีความรู้สึกว่ายังพอได้บ้างเนี่ยก็เพราะว่ามันเยียวยาจำนวนหนึ่ง
อืม ครับ
อืม
ที่ยังไม่ได้ทุกคนใช่ไหม
ไม่ได้ทุกคน
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเดือนมิถุนายนนี้มันก็หมดแล้ว
อ่า
อืม
หลังจากนี้เงินเยียวยาไม่มี
อืม
ปัญหาที่จะตามมาจะตามมายังไง
นะฮะ
อืม
หรืออย่างที่บอกว่าเรื่องการที่ให้คนที่เคยจ่ายดอกเบี้ยให้กับธนาคารเว้นจ่ายไปหกเดือน
เว้น
ซึ่งมันก็จะไปจบเนี่ยประมาณสักเดือนตุลาคม
ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ย ตอนแรกเรานึกว่าเอ๊ะเว้นจ่ายดอกเบี้ยแล้วค่อยไปเริ่มจ่ายใหม่ทีละเดือนทีละเดือนใหม่ไม่ใช่
อืม ๆ ๆ
ไม่ใช่ฮะ
อือ ๆ
ทบ
ต้องทบพอทบเนี่ยถึงเวลาตอนนั้นเนี่ย
อืม อืม
จะเอาที่ไหนมา
ไม่มีเงินจ่ายแล้วจะเอาที่ไหนจ่าย
อา ครับ
อืม
ไหนจะตกงานไหนยอดจะตกนะฮะ
อืม
อา
ครับ
กลายเป็นว่าเปิดเมืองมาแล้วเนี่ยผมไปถามบรรดาสารพัดร้านรวงที่เขาเปิดเขา
ครับ
ค่ะ
บอกตัวเลขไม่ได้เพิ่มขึ้นนะฮะมันพีคแค่วันแรกที่เปิด
ใช่ครับ
ครับ
ครับๆอืม
เพราะคนแห่กันมาซื้อแต่สุดท้ายแล้วตกเงียบกว่าเดิมอีก
ไม่แต่
อืม
ไม่แล้วซื้อบางอย่างเท่านั้นนะฮะ
ฮะบางอย่าง
ใช่
คืออย่างเช่นตอนนั้นที่บอกว่าให้ไปซื้อแอลกอฮอล์ได้เหล้าได้
เท่านั้นใช่ฮะ ฮะ
อืม
อ่ะไปซื้อแต่อย่างอื่นเงียบหมด
ก็ไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้
ร้านอาหารวันนี้ก็ยังเงียบกัน
ครับ
ใช่ใช่
มากเลย
ครับ ๆ
ข้อเท็จจริงคือแม้กระทั่งตลาดนัดอะค่ะ
อืม
หญิงไปเดินตลาดนัดรัชดาหลังรถไฟซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถือว่าเป็นไชน่าทาวน์แห่งที่สองรองจากเยาวราช
ครับ อ่าอ่า
อืม ๆ
วันนี้ร้านรวงไม่ได้กลับมาเปิดแล้ว
ครับ
อืม
แม้กระทั่งตลาดนัดให้เปิดแล้วก็มีสแกนแอปไทยชนะก่อนเข้าก็
ครับ
อ่า
ไม่ได้เปิดแล้วในต่างจังหวัดแม้กระตุ้นเศรษฐกิจโดยการเปิดตลาดนัดแล้ว
อืม
คนออกมาเดินจริงเพราะว่าเหมือนอัดอั้นที่ต้องอยู่บ้านแต่คนไม่จับ
อืม อา
ไม่ซื้อ
จ่ายใช้สอยเพราะ
ครับ
ใช่
ไม่มีเงินในกระเป๋าจริงๆ
ใช่
ครับ
อืม
อืม
นี่คือปัญหาแล้วผมว่าคือบางทีเราก็คิดว่าเดี๋ยวสักพักส่งออกจะดีขึ้น
อืม
ค่ะ
อา
ท่องเที่ยวจะดีขึ้น
โอ้โห
ครับ
แต่ข้อมูลล่าสุดที่เป็นข้อมูลจากที่เซี่ยงไฮ้เขาบอกเลยว่าที่เราหวังว่านักท่องเที่ยวจีนจะกลับ
อืม
อืม
มาเที่ยวตอนช่วงที่ว่าเป็นโกลเด้นวีคเดือน
ตุลา
อืม
ตุลาคม
ครับ
เขาจะไม่มากันเยอะนะฮะเขาจะ
เขาจะไม่มาและไหน
อืม
มาน้อยเดียว
อา
คาดหวังว่าเราจะส่งออกผลไม้ก็
อ่า
ก็ชักไม่แน่ละ
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้เตรียมได้เลยมีคนบอกว่าให้ดูเลยว่าอาจจะหนึ่งร้อยห้าสิบวันอันตราย
โอ
อืม้
ครับ
อีกห้าเดือนข้างหน้าเนี่ยซึ่งจะไปประมาณเดือนตุลาคมซึ่งเป็นไตรมาสที่สี่
อืมๆ ครับ อืม
อืม
ณตอนนั้นเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเคยคิดว่ามันไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
อืม ๆ
ตอนไตรมาสที่สี่เนี่ยมันจะ
จะเริ่มเห็นละ
อืม
รุนแรงมาก
นี่
อืม
เออ
ต้องดูซิว่ารัฐบาลจะเตรียมการยังไง
แล้วผมก็เริ่มเป็นห่วงนะพวกบริษัทข้ามชาติก็ค่อยๆทยอยไปเวียดนาม
อืม ครับ ย้ายฐานการผลิต
อืมไปย้าย
ย้ายฐานการผลิตไป
ไปหมดแล้ว
ฐานการผลิต
ครับ
อินโดนีเซียไปอะไรอย่างนี้กันหมด
อ้อครับ
อ๋อค่ะ
เยอะมาก
ใช่
อืม ครับ
นะฮะ
รถยนต์
ครับ
นั้นคือการที่เราควบคุมโควิดได้วันนี้ได้ดีขนาดนี้แทนที่จะฉลองชัยชนะ
โอ้โห อืม
ประกาศว่าเราคุมได้แล้วที่วันนี้มีมีมีหมอที่อเมริกาใช่ไหมบอกว่า
อา
ค่ะ
เป็นหนึ่งในห้าประเทศ
ครับ
ที่คุมโควิดได้ดีที่สุดในโลก
อาใช่
ค่ะ
แต่คุณยังใช้พรกฉุกเฉินอยู่ เพื่อที่จะคุมโควิดต่อไปมันหมายความว่าไงหมายว่าคือวันนี้ยังคุมได้หรือ
อา ครับ อืม
ถึงจะต้องใช้พรกฉุกเฉินต่อไป
ค่ะ
อืมๆอืมๆ
อือฮึ
มันสวนทางกันไหม
อืม
ครับครับวันนี้ท่านนายกกล่าวในช่วงการแถลงข่าวเหมือนกันเกี่ยวกับเวลานักท่องเที่ยวต่างชาติจะเข้ามาหลังจากนี้เนี่ยท่านนายกบอกว่ามันจะต้องทำสมดุลทำให้เกิดสมดุลระหว่าง
ครับ ครับ
เรื่องของสาธารณสุข
สุขภาพด้วย
กับเรื่องธุรกิจกับเรื่องการท่องเที่ยวเพราะว่าถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วต่างประเทศมีการระบาดอยู่
อืม
มีการระบาดในไทยระลอกที่สองเนี่ยสิ่งที่ทำมาทุกอย่างมันก็จะสูญเปล่าไปคุณหมอมองสมดุลระหว่างสาธารณสุขกับเรื่องการท่องเที่ยวหลังจากนี้ยังไงบ้างครับ
อืม คือผมว่าถ้ามองว่าการท่องเที่ยวเป็นเครื่องจักรที่ขับเคลื่อน
ครับ
ค่ะ
เศรษฐกิจผมว่าก็ต้องเริ่มคิดเอาจริงเอาจัง
อืม
ค่ะ
คือคิดวันนี้ไม่ได้ว่าพรุ่งนี้เราจะเปิดเมือง
อืม
อ่าใช่
ทันที
ค่ะ
ครับ
เปิดประเทศทันทีแต่ต้องเตรียมการเพราะว่ามันมีบทเรียนในต่างประเทศแล้วที่ว่า
ครับ อืม
เขาเริ่มทำคล้ายๆ เป็นข้อตกลงร่วมกันอันนี้อย่างเช่นออสเตรเลียนิวซีแลนด์กับบางประเทศในยุโรปออสเตรียเงี้ยเขาเริ่มทำข้อตกลง
อืม ครับ อืม
ค่ะ
ว่าอาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวระหว่างกัน
ระหว่างกัน
ครับ
ของเราวันนี้ถ้าบอกว่าบางประเทศที่ยังมีการระบาดหนักอยู่อ่ะเราจะไม่ต้องไป
อืม
อืม
ทำข้อตกลงนี้แต่
ไม่เปิดให้เขา
อ่า
ว่าถ้าอย่างจีนล่ะวันนี้
ครับครับ
ถ้าเราคิดว่าเขาเริ่มคุมได้แล้วเกาหลีใต้ ไต้หวันฮ่องกงอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเขาคุมได้ดีอาจจะเริ่มพูดคุยกันว่ามันจะมีข้อตกลงอะไรกันที่จะแบบท่องเที่ยวด้วยกันไหมเขาก็อาจจะได้
ค่ะ
อืม
อยากได้ท่องเที่ยวจากเราเราก็อยากได้นักท่องเที่ยวจากเขา
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
มันก็ต้องเริ่มคุยอย่าไปตั้งการ์ดว่าเฮ้ยไม่เอาละทำไม่ได้เพราะฉะนั้นสมดุลระหว่างสุขภาพกับเศรษฐกิจเนี่ย
อืม
อ่า
ผมคิดว่าวันนี้ สุขภาพถ้าเรามองดูมันมันเบาใจไปได้เยอะ
อืม
อืม
คือแล้วถ้าบอกว่าจะมีกระบวนการที่จะควบคุมอย่างไกลที่จะเข้ามาอาจจะต้องมีการตรวจ
ครับผม อืม
อืมค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้มันก็มีเทคโนโลยีใหม่ละที่
ค่ะ
ครับ
สามารถที่จะตรวจพี
เนี่ยฮะ
ซี อาร์ได้เร็ว
ได้เลย
จะถามคุณหมอเหมือน
ขึ้น
ได้เร็วขึ้น
กันว่าอย่างประเทศอย่างไอซ์แลนด์เนี่ยเขาก็เปิดนักท่องเที่ยวแล้ว
อืม
ครับ
ใช่
แต่เขามีคิดที่จะตรวจ
ใช่
อืม
ถ้าใครไม่เป็นไรก็สามารถไปเที่ยวได้เลยอย่างเงี้ย
เช็คได้เลย
อา
อันนี้
ครับ
ครับ
รบกวนสอบถามคุณหมอว่ามัน มันมันใช้ได้จริงไหมและถ้าเราเอามาใช้เนี่ยคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหนฮะ
ใช่
อืม
คือผมว่าคือถ้าเป็นแบบการตรวจแบบ พี ซี อาร์ นะฮะซึ่งมันสามารถจะบอกได้ว่าไอ้ตัว อาร์ เอ็น เอ ของไวรัสเนี่ยมันมีอยู่ในตัวของเราหรือไม่นะครับเดี๋ยวนี้มันมีการพัฒนาที่เป็นคิดอย่างที่อาจารย์พูดถึงใช้เวลาตรวจประมาณสักสี่สิบนาทีเพราะฉะนั้นถ้าหากบอกว่าใครอยากจะมา
อืม ไม่มี
อืม
ก็อาจจะมีตั้งแต่ว่าตรวจก่อนที่
ตรวจ
ก่อนมา
จะไปไปไปทำวีซ่า
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่า
หรือจะไปประเภทเครื่องแล้วก็ตรวจก็ได้
ครับ
ฮะ
เพราะว่าถ้าบอกสี่สิบนาทีเนี่ยคุณไปก่อนหน้าสักอีก่ชั่วโมงหนึ่ง
ใช
ค่ะ
ครับ
อืม
นะสามารถที่จะตรวจเสร็จปุ๊บแล้วรู้เราดูผลได้เลยว่า สายการบินหลายหลายแห่งเริ่มคิดอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมที่บอกว่ามีบางบางแห่งที่เป็นสายการบิน
อืม
เป็นพวกเอมิเรตพวกอะไรอย่างเงี้ย
ใน เอมิเรตส์อย่างเงี้ย
อืม
ครับ
เขาก็เริ่มแล้วจะมีการตรวจกันซึ่งผมว่าอันเนี้ยอาจจะเป็น new normal จริงๆตอนยุคที่เรามีนายวันวัน
ค่ะ
ตอนนั้นโอ้โห การจะขึ้นเครื่องทีนึงโอ้จะต้องตรวจอุปกรณ์สารพัดเลย
ตรวจสารพัดเลย
อืมใช่ครับ
ใช้เวลาล่วงหน้าเป็นเป็นชั่วโมงเหมือนกัน
ครับ
มาคราวนี้ก็แบบเดียวกันถ้าสามารถมีคิดสามารถที่จะบอกได้ว่าคุณปลอดภัยหรือเปล่าอย่างนี้
อืม
นะฮะ
นะครับก็ทำได้
ทีนี้เรารบกวนสอบถามคุณหมอสมมติได้ว่าเอาละอีกสักเดือนสองเดือนเนี่ย
ครับ
สถานการณ์คลี่คลายมากและต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
ครับ
คุณหมอคิดว่าถ้ามีเม็ดเงินสัก สี่ห้า แสนล้านเนี่ยควรจะไปลงที่ไหน
อืม
และลงอย่างไร
อืม
คือผมว่าณวันนี้นะฮะถ้าหากสมมติว่ามีเงินอยู่ สี่แสน ห้าแสนล้านจริงนะฮะเริ่มต้นเลยคือว่าไปช่วยพวก เอส เอ็ม อี
ค่ะ
อืม
คือว่าวันนี้ที่บอกว่ามีเงินอยู่ประมาณ ห้าแสนล้านซอฟท์โลน
ซอฟต์โลนห้าแสนล้าน
ฮะ
แต่ช่วยจริงๆไม่ได้
ค่ะ
อืม
ช่วยจริงๆอย่างที่อาจารย์หญิงพูดห้าหมื่นล้านเอง
อืม
ครับ
ใช่ไหมเออเพราะว่าไปผ่าน
กลัว
แบงค์ไม่
แบงค์เนี่ย
จะเป็นหนี้
ยอมปล่อย
แน่นอนแบงค์กลัวแน่ว่าเป็นหนี้
เสีย
นะฮะ
เสียหนี้เสียแล้วก็เป็นภาระต่อแบงค์ด้วย
ครับ
แต่ว่าคนที่มีปัญหานี่แหละแล้วที่จะแบบทำให้คนตกงาน lay off ต่างๆก็คือ เอส เอ็ม อี ที่เขาณวันนี้เขาเริ่มมีปัญหาละไปต่อไม่ได้แล้ว
อืม
ตรงนี้ก็ต้องเริ่มช่วย
ครับ
คือที่ผ่านมาเราเยียวยาคนซึ่งผมคิดว่าดีอันนั้นก็ดีแต่ว่ามันต้องให้ทั่วหน้ากว่านี้
อืม
ฮะ
แต่ว่าใน step ต่อไปเรื่อง เอส เอ็ม อี ก็ต้องเอาจริงเอาจังถ้ามันมีข้อจำกัดอะไรประเภทที่บอกว่าเอ้ยกลัวเป็น เอ็น พี แอล ไปปรับอย่างไรที่ทำให้แบบกระบวนการตรงนี้สามารถที่จะปล่อยได้ดีขึ้นได้
ค่ะ
ครับ
ง่ายขึ้นแล้วก็มีกระบวนการที่สามารถที่จะลดทอนความเสี่ยงได้
ค่ะ
แล้วย้อนกลับไปยุคไทยรักไทยนิดหนึ่งได้ไหมฮะในช่วงนั้นเนี่ยก็อยู่ในสถานการณ์แบบนี้
ครับ
ครับ
ค่ะ
คือแบงก์เอกชนมีเงิน
อืม
อ่า
ไม่ค่อยอยากจะปล่อยเพราะกลัวยังกลัวผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจก็คือ
ครับ
เอ็นพี
ใช่
แอล อยู่
อืม
ใช่
ไทยรักไทยพยายามที่จะพุชตรงนี้ผ่านพวกแบงก์รัฐ
ใช่
ต่างๆทำไมรอบนี้ดูเหมือนเขาจะ อยู่ดีก็เอาเงินไปให้แบงก์เอกชนเฉยเลย
เออ
ให้เป็นคนปล่อยอย่างเงี้ย
ผมถึงเรียนว่ามันอยู่ที่เรื่องของจะเรียกอะไรทักษะหรือฝีมือในการทำงาน
ค่ะ
ที่เขาพูดไปแล้วว่าถ้ามีฝีมือจริงเนี่ยไม่ต้องใช้พรกฉุกเฉินหรอก <laughs> สามารถใช้ฝีมือได้อยู่แล้ว
ค่ะ
ฮะ
อย่างตอนนั้นเออมันก็มีตั้งแต่ดึงเอาหนี้เสียออกจากแบงค์ใช่
ครับ
ค่ะ
ไหมฮะแล้วก็มีตัวหน่วยงานที่เข้าประกันเงินกู้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยบสยเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็ช่วยให้ได้สามารถแก้ปัญหาไปได้เปราะหนึ่งแต่ต้องยอมรับว่าวิกฤตตอนนั้นเนี่ยเรื่องของส่งออกเรื่องของท่องเที่ยวของเราเนี่ยยัง
อ่ามีบสย ครับผม
ยังพอไปได้
ไปได้เพราะว่าค่าเงินบาทเรามัน
อืม
ค่ะ
แบบอ่อนมากใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
นั้นท่องเที่ยวโอ้กระฉูดเลยส่งออก
ค่ะ
อืมอืม
กระฉูดเลย
คือ
ณวันนี้มันจะเจออะไรที่แบบหนักกว่าตอนต้มยำกุ้งมากเพราะฉะนั้นมัน
ค่ะ
อืม
ต้องใช้นวัตกรรมต้องใช้ความคิดนอกกรอบอีกเยอะ
ค่ะ
อืม
มากกว่าตอนสมัยเมื่อยี่สิบปี
อืมครับ
ค่ะ
ที่แล้ว
ครับ
เสริมอาจารย์วิโรจน์นิดนึงค่ะจริงๆกระตุ้นผ่านแบงก์ของรัฐก็ทำหญิงได้มีโอกาสสัมภาษณ์พวกพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดตอนที่กลับไปบ้านเหมือนคุยกับเขาอะค่ะข้อเท็จจริงก็คือ
อืม
หนึ่งหมื่น บาทที่ให้กู้ได้เลยโดยไม่มีหลักทรัพย์กับออมสินกับ
อ่าออมสิน
ห้าหมื่น บาทเนี่ยหลายเคสที่เรียกประมาณ แปดเก้า คนที่ที่เดินถามเนี่ยไม่ได้กู้เลยเพราะหนึ่งคือยุ่งยากเรื่องเอกสาร
อืม
ครับ
ครับ
ต้อง register ผ่านระบบดังนั้นก็แสดงว่าการสั่งการจากหน่วยงานภาครัฐเนี่ยไม่ได้สั่งลงไปให้แบงก์ของรัฐเยียวยาจริงๆด้วย
ครับ
คือไม่ได้กระตุ้นว่าปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยรายละหนึ่งหมื่นบาทตอนที่เขายังไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยาแล้วอย่างที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยรายย่อยเนี่ยบางคนเนี่ยขายลูกชิ้น
ครับ
เมียขายขนมเบื้อง
อืม
นึกออกไหมคะพอหยุดกิจการหยุดทั้งคู่
ใช่
ครับ
แล้วก็ได้เงินเยียวยาผัวได้แต่เมียไม่ได้ก็คืออยู่ไม่ได้พอไปกู้ออมสินก็กู้ไม่
อืม
อืม
ได้อีก
อืม
อันนี้ก็สะท้อนว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้จี้ลงไปที่แบงก์ของรัฐเท่าที่ควรด้วย
อืม ใช่
ครับ
ครับ
เพราะว่าเนี่ยมันสะท้อนถึงประสิทธิภาพในการทำงานคือเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยที่เวลามีปัญหาปุ๊บตัวรัฐมนตรีก็ดีก็จะต้องไล่จี้ปลัด
อืม อ่า
ปลัดก็จะไปไล่จี้ต่อ
อืม
ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นทุกคนก็จี้กันเป็นทอดๆ
ครับ อืมอืม
อืม
ณวันนี้ ผมไม่เห็นประเด็นอย่างนั้นเลยนะอาจจะเป็นเพราะว่า
รอรายงาน
อะไรนะ
<laughs> รอ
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 รายงาน
รายงาน
รอรายงาน
รอรายงานแล้วก็ทั้งอาจจะมีอะไรที่เป็นความไม่มั่นคงใน
รอนำเรียน อ่ะ
ค่ะ
ตำแหน่งที่มีอยู่อันนี้
ครับ อ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้
ืม อืม
อืม
เกิดความไร้ประสิทธิภาพในช่วง
ครับครับ
ค่ะ
ปัจจุบัน
คุณหมอมีคุณผู้ชมถามเรื่องการเปิดเรียน
ครับ
มีข่าวว่าโรงเรียนนานาชาติเนี่ยจะเปิดเรียนก่อนโรงเรียนรัฐโรงเรียนทั่วไป
อืม ครับ อ่า
นานาชาติน่าจะเปิดหนึ่งมิถุนายนถ้าวันศุกร์นี้ศบคชุดใหญ่เนี่ยเขาอนุมัติมา
ค่ะ
ครับ
ทำไมนานาชาติถึงได้เปิดก่อน
ได้เปิดก่อนหญิงก็มีคำถาม
อัน
ผมก็
เหมือนกัน
นี้อันนี้
ตั้งคำถามเหมือนกัน
อันนี้ผมนิดเดียวนะในฐานะลูกเรียนนานาชาตินะ
อ่ะ เอาเป็นข้อมูลจานอ่ะ
เปิดแป๊บเดียวก็ปิดแล้ว
<laughs> ทำไมอ่ะ
แล้วแล้วเพราะเขาปิดเทอมเพราะเขาเรียนมาตลอด
เพราะว่าเรียนมาก่อนแล้ว
อ๋อ
สอง สองเดือนนี้ไง
อืม
อ่าอ่า
อ่า
มิถุนาเนี่ยเปิดแป๊บเดียวแล้วก็ปิดยาวถึงกันยาเลย
อ๋อ <laughs> จริงเหรอ
จริงจริง
จริงเหรอ
แต่จ่ายค่าเทอม
จ่ายค่าเทอมครบอะ
เปิดเพื่อเพื่อจ่ายค่าเทอม
อ๋อ อ๋อ
งั้นงั้นผมไม่ได้คิดว่าไม่เห็นด้วยกับการที่เขาจะเปิดหนึ่งมิถุนายนผม
แต่ไม่ควรเหลื่อมล้ำ
ครับ
สนับสนุนให้เขาเปิด
อ่า
แต่โรงเรียนอื่นจะต้องเปิดด้วย
ใช่เปิด
อ่า
โดยเฉพาะโรงเรียนในจังหวัดที่ไม่มีผู้ป่วยมาเลย
เท่ากันหมด
อืม
เกินยี่สิบแปดวัน
เออฮะ
ห้าสิบเก้าจังหวัดเปิดได้แล้วครับ
ครับ
ถ้า
อืม
ค่ะ
หากนานาชาติเปิดได้โรงเรียนพวกนั้นต้องเปิดได้สิ
ใช่
อืมฮะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็ฉุกละหุกมากนะ
ฮะ
อืม
จะกลายเป็นวันศุกร์นี้แล้วก็เดี๋ยววันจันทร์ก็ต้องเปิดแล้วคุณมีมาตรการอะไรที่คุณอยากจะให้เขาทำถูกไหมฮะที่เป็นมาตรฐานเรื่องการรักษาความปลอดภัยอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำในโรงเรียน
อืม อืมฮะ ครับ อืมอืม
ควรจะออกมาให้ทุกคนรับรู้รับทราบกันแล้วพอคุณพูดมาตรฐานนี้ปั๊บ
อืมอืม ครับ
โรงเรียนไทยโรงเรียนนานาชาติเขาจะได้มีเวลาปรับตัวและเปิดมัน
ค่ะ
ใช่
พร้อมกันจะได้
อืม
ไม่มีความเหลื่อมล้ำอ่ะ
ค่ะ
เห็น
อ่า
ก็ไม่เข้าใจว่าคิดอะไรอยู่
ด้วยครับ
<laughs> นะหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันไป
แต่จันแต่จันหญิงพูดถูกอ่ะเปิดเพื่อเพื่อ
ฮะ
เพื่อเก็บค่าเทอม
เพื่อจ่ายค่าเทอม
เพราะแล้วแล้วแล้วข้อที่จริงบางเรื่องหญิงไม่รู้ทุกจังหวัดเป็นอย่างจังหวัดหญิงเนี่ยมีถึงขนาดว่าผู้ปกครองที่ให้ลูกเข้าไปเรียนออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มเนี่ยนะคะของโรงเรียนเนี่ยขอเก็บเงินด้วย
อ่า อ่า
อ๋อ
มีไลน์ที่ชัดเจนในกลุ่มผู้ปกครองว่าไอ้ที่สอนมาเนี่ยขอเป็นช่วงโควิดคิด
อ๋อ
ขอติ๊บเหรอขอติ๊บ
แค่เทอมละห้าร้อย
โอ้โห
โอ้โหมีอย่างนี้
ยังมีเก็บเงินอย่างนี้ด้วยเลยนะ
แม
โอ้โห
ถึงขนาด่ว่าเป็นประเด็นกันเลยว่าเอ๊ะอย่างนี้กระทรวงศึกษาต้องเข้าไปตรวจสอบเหมือนกันนะทั้งทั้งที่มันเป็นภาระหน้าที่เพราะเขายังได้รับเงินเดือนในฐานะครูในฐานะผอ.
อ่า อ่า ครับครับที่สำคัญเขาบอกว่าช่วงนี้คือทดลองเรียนนะ
โรงเรียนอยู่ เออใช่
ไม่ได้เรียนจริงนะ
ใช่
ครับอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอเลียมากครับ
คุณหมอขอบคุณมากเลยครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็หมดเวลาของ Talking Thailand แล้วนะครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมทางรายการทุกคนลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ